สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ จาก Shopee นะครับอ่าวันนี้นะครับ เป็น แบตเตอรี่นะครับสำหรับสว่านไร้สาย สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีดอกสว่านเจาะปูนแบบเป็นเซตนะครับ ก็คือมีหลายขนาดนะครับนะมาแกะดูกัน จะดีหรือไม่ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่าสองรายการนะครับ มาดูตัว แบตเตอรี่กันก่อนนะครับ แบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับ เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับสามสิบสองโวลต์นะครับ อ่า มันสามารถที่จะใช้กับสว่านตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง สามสิบสอง โวลต์ได้นะครับ ที่ร้านเขาลงรายละเอียดไว้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ เป็นกระแสตรงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่รวมส่งนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับผมไม่ได้นำมาใช้กับสว่านนะครับ แต่ว่าผมจะนำมา ดี ไอ วาย ใช้กับอย่างอื่นนะครับ ก็คือผมต้องการตัวแบตเตอรี่มันนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ สำหรับ ใครที่มีสว่านนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ ฐานนะครับ แบตเตอรี่นะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่ากับสว่านตัวนี้นะครับ น่าจะใช้กันไม่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารูปทรงมันต่างกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ รูปทรงมันต่างกันเลยนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันใช้กันไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้นำมาอ่าไม่ได้นำมาใช้กับ สว่านตัวนี้นะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูดอกสว่านกันนะครับ ดอกสว่าน นี่ครับ เป็นเซตดอกสว่านเจาะปูนนะครับ ตัวนี้นะครับ มีให้ทั้งหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวนับดูก่อนนะครับ ไม่ต้องนับนะครับ เขาเขียนไว้ให้แล้วนะครับนี่ครับแปดดอกนะครับเพื่อนๆอ่า ก็มีตั้งแต่ อ่าสามมิลนะครับสี่มิลห้ามิลนะครับ ไปถึง สิบมิลนะครับนี่ครับ ก็มีหลายขนาดนะครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบ เจาะดูนะครับ ว่ามันจะคมไหมนะครับ ดอกตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ ดูแล้วนะครับ ภายนอกนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นะเดี๋ยวจะลองเจาะดูนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเป็นขนาด ห้ามิลนะครับ อ่านี่ครับใส่กับสว่านไร้สายนะครับ เดี๋ยวมาทดลองเจาะกันนะครับ ว่าจะเจาะเข้าไม่เข้านะครับเพื่อนๆอ่าปรับกล้องนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสว่านไร้สายนะครับ ของ Intech นะครับ ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ไปหาดูคลิปเก่าๆได้นะครับในช่องนะครับ ผมก็ได้นำอ่านี่ครับอิฐบล็อกนะครับ มาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าดอกสว่านเซตนี้นะครับ อ่าจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ เจาะดีไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวปรับดอกนิดนึงนะครับ โอเคครับแน่นแล้วนะครับตะกี้มันยังไม่แน่นนะครับ นี่ครับเจาะได้ไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆนี่ครับ เจาะได้นะครับสว่านตัวนี้ก็เจาะปูนได้นะครับไม่ได้เป็นแบบกระแทกด้วยนะครับตัวนี้นะครับแค่สองระบบนะครับ อ่าใช้สำหรับเจาะไม้นะครับแล้วก็ ถอดน็อตสกรูนะครับตัวนี้นะครับไม่มีระบบกระแทกนะครับแต่สามารถที่จะเจาะได้นะครับนี่กับความลึกที่ผมเจาะไปนะครับ อ่านี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่า อันนี้นะครับใช้ได้นะครับก็ถือว่าคมอยู่นะครับดอกสว่านนะครับ แต่ถ้าใช้กับพวกสว่านไฟฟ้านะครับระบบกระแทกพวกนี้นะครับจะเจาะง่ายกว่านี้อีกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่าในส่วนของดอกสว่านนะครับตัวนี้นะครับเซตนี้นะครับราคาแค่สี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ราคาก็ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้จำหน่ายนะครับรีวิวไว้ดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่าผมจำหน่ายอีกนะครับ รีวิวนะครับรีวิวตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อของเขานะครับ อ่านี่ครับยี่ห้อเขานะครับ ไม่ต้องอ่านหรอกครับผมอ่านไม่ออก อ่าก็จำไว้นะครับยี่ห้อนี้นะครับลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมจะทิ้งเอาไว้นะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปนะครับเดี๋ยวลองอ่าวัดไฟแบตเตอรี่นะครับของ อ่าสว่านไร้สายตัวนี้ดูก่อนนะครับว่ามัน อ่ามีไฟไหมนะครับตัวนี้นะครับวัดได้กี่โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวลองวัดดูกันนะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับ ดี ซี โวลต์นะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับก็คือยังไม่ได้ชาร์จนะครับก็ได้สิบโวลต์นะครับต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะครับเพื่อนๆต้องชาร์จให้เต็มก่อนนะครับชาร์จเต็มก็น่าจะได้ประมาณสิบสองโวลต์นิดๆนะครับตอนนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์จนะครับนี่ครับจะต้องใช้อะแดปเตอร์นะครับเสียบเข้าบริเวณนี้นะครับ อ่านี่ครับ ใครใช้สว่านนะครับแล้วก็แบตเตอรี่รูปทรงนี้นะครับ อ่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน ใช้กับสว่านรุ่นอะไรนะครับ นี่ครับรูปทรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาใช้เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็คือจะเอาไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับไปใช้อย่างอื่นนะครับไม่ได้ใช้กับสว่านนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงผมก็ฝาก กดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด ติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อเลือกหานะครับ ต้องดูรีวิวก่อนเสมอนะครับอ่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับ ถ้าไม่ดูรีวิวนี่ครับอ่าบางทีได้ของมานะครับไม่ตรงปกนะครับใช้งานไม่ได้บ้างนะครับต้องดูรีวิวนะครับก่อนก่อนซื้อนะครับมันจะเป็นประโยชน์มากนะครับ สำหรับอ่าท่านผู้ชมนะครับ ที่จะเลือกซื้อเลือกหานะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับอ่าตอบได้ก็จะตอบนะครับมาคอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ